พูด downline หนีไปนู่นเลย
ไหนลายดีเมื่อกี้
เขาต้องเขาต้องพูดให้ downline เข้ามาหาอย่าพูดให้ downline หนีนะครับ ก็การตื่นเต้นเป็นสิ่งที่ดีการพูดที่มีพลังเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่อย่าทำให้คนอื่นรู้สึกกังวลแล้วกลัวกับเรา นะครับ ธุรกิจที่ทำให้เกิดเพิ่มเสน่ห์นะไม่ได้ทำให้เป็นเสน่ห์นะ
กระตุ้นค่ะกระตุ้นค่ะ
เสน่ห์เสน่ห์ เออครับว่าการกระตุ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีไหมดีนะครับแต่เพราะฉะนั้นดูหนึ่งพลังดีไหม
ดีค่ะ ดี
น้ำเสียงดีความมั่นใจคือยกให้หมดเลยท่านสว โดนโดน นะครับคือสไตล์เขาอะพอเขาเป็น leader อยู่ทุกคนก็มีสไตล์ที่บอกก็ดูสามเบอร์แปลว่าอะไรวัยสามวัย อะไรหนุ่มสามมุมนะนะครับแล้วถ้าถ้ามีสามสไตล์อย่างนี้นะไปคุยในแนวทาง คำว่าโฟกัสนะผมย้ำอีกทีหนึ่งนะเหลือทีมสุดท้ายอีกทีมหนึ่งนะครับ ขยับผมนิดนึงก็รู้ว่า คำว่าโฟกัสเราเราดูโจทย์นะ
ลุงอย่าไปนั่ง
วันนี้เราทำเวิร์กช็อปอะไรครับ
หนึ่งแตกสอง
หนึ่งบวกสองเท่ากับหนึ่ง
คำว่าโฟกัสเป้าหมายฟังนะ โฟกัสเป้าหมายที่ระบบอะไรครับ
หนึ่งสองห้าแปด
ให้เกิดผลลัพธ์ที่
หนึ่งบวกสอง
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
เท่ากับหนึ่งค่ะ
พอคุณฟังหลากหลายคุณฟังแค่ทุกคนในพูดเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่าไอ้หนึ่งใครตรงปกใครไม่ตรงปกของหัวข้อ เพราะทุกคนฟังกันเป็นไม่ใช่ฟังแค่เฉยและอ่านด้วย คุณสามารถเอาไปดูได้เองใช่หรือไม่ เออเพราะฉะนั้นการที่เรามาแชร์กันแบบเนี่ยเป็นกำไรไหม ทุกทีคุณไปเจอวิทยากรสองคนสามคนเที่ยวเนี้ยทุกคนคือวิทยากรหมดเลย จริงไหมเพราะฉะนั้นเวลาจะตำหนิคนอื่นเขาหรืออะไรก็แล้วแต่พอคนไปเห็นปั๊บ
จริงครับ
คนจะรู้เองว่าโอ้โหแต่ละคนมันมีดีหมดนะทุกคนก็พยายามเอาสิ่งที่ตัวเองมีในใจอ่ะหรือมีความคิดมาแชร์พูดเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเป็นแนวอย่างนี้แล้วทุกคนมาปุ๊บหนึ่งไม่กลัวไม่ สองเข้าใจว่าทำไมต้องเป็นหนึ่งสองห้าแปดทุกคนพูดเหมือนกันหมด ระบบเกิดไหม
เออ
วันนี้อาจจะแพทเทิร์นยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันขาดคู่มือคู่มือคือแฟ้ม ต่อไปนะครับพอคุณไปโฟกัสที่แฟ้มปั๊บเนี่ยมันก็คือระบบนั่นแหละ หนึ่ง pattern จะเหมือนกัน คุยคล้ายกันมันจะไม่ใช่จำไม่ใช่จดไม่ใช่อัดละ จริงไหมมันจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าทีมสุดท้ายเนี่ยน่าจะสามารถมีประสบการณ์พูดที่ตรงประเด็นดีที่สุดครับโอเคเชิญเลยครับขอบคุณครับ
เชิญเลยค่ะสองสามปรบมือ
สวัสดีครับผมวิวัฒน์สังวินว่าที่ director ผู้เปิดโอกาสนะครับคือคุณรุ่งรัตน์บุญโชติซึ่งอยู่ภายใต้ทีมงาน ซี ดี เอ็ม นำโดย Super President อนันตโชติชัยพิชาครับ ก็วันนี้นะครับก็ มาทำความเข้าใจกับคำว่าหนึ่งบวกสองได้ หนึ่งพัน วันนี้นะครับคำว่าโฟกัสวันนี้เราต้องโฟกัสวันนี้เราได้อะไรจากการที่เรามาทำเวิร์กช็อปนะครับเราไม่ได้มาแชร์ประสบการณ์แต่วันนี้เราเข้าใจคำว่า หนึ่งบวกสองหรือยังเข้าใจคำว่าระบบหรือยังวันนี้ทุกคนเป็นเบอร์หนึ่งหมดครับไม่มีใครเป็นเบอร์สองเบอร์สามวันนี้ถ้าคุณเป็นเบอร์หนึ่งคุณจะวางแผนว่าคุณจะทำอย่างไรกับด้านซ้ายและจะไปเติมเต็มอย่างไรกับด้านขวาที่มีอยู่แล้ว วันนี้ตัวผมเองเนี่ย อพอได้มีโอกาสมา ทำในเรื่องของเวิร์กช็อปเราจริงๆแล้วมีเป้าหมายอยู่แล้วว่า จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมยังไม่ได้ไปเนี่ยเพราะว่าหนึ่งรถสองคันเนี่ยมันมันอยู่ในอู่ทั้งหมดแต่ตอนนี้ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็วางแผนกับทีมงานไว้ว่า หลังจากนี้ผมจะไปทีมงานได้ไปทำงานกับทีมงานด้านซ้ายอย่างไรและไปทำทีมงานด้านขวาอย่างไรเพราะด้านด้านฝั่งขวาเนี่ยคืออยู่อยุธยาที่ผมวางแผนไว้แล้วนะอ่าก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็เคยเข้ามาในเมื่อครั้งที่แล้วที่ชื่อจิราพร ผมก็ได้มีโอกาสคุยกับทีมงานทางฝั่งนู้นเลยว่าอ่าผมจะ ลงไปคือเริ่มแรกไปทำความเข้าใจกับระบบให้ผู้ใหญ่บ้านเข้าใจก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการทำ โอ วี พี เอาเอา โอ วี พี เฉพาะกลุ่มนะเอาเฉพาะผู้นำก่อนเพราะว่าที่นั่นเนี่ย จาก ด้วยศักยภาพของผมที่เข้ามาเนี่ยคือเขามีศักยภาพอยู่แล้วเพียงแค่ว่ารอการไปนำโดยใช้ระบบ หนึ่งสองห้าแปดคือเรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้เราเป็นคนเก่า เบอร์หนึ่งคือเราอยู่แล้วเป็นโกอยู่แล้วแต่วันนี้เราจะทำยังไงให้เขาสามารถไปบอกคนใหม่ว่าคนใหม่จะต้องทำอย่างไรถึงสามารถที่จะมีรายได้ หนึ่งพัน จากหนึ่งบวกสอง นะครับและฝั่งด้านซ้ายเนี่ยก็ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากนี่ประมาณยี่สิบกว่าโลที่ผมวางแผนไว้นั่นก็คือฝั่งของหลานผมนะครับส่วนฝั่งเนี้ย ถือว่าเป็นความโชคดีที่มีผู้นำหลายท่านนะครับส่วนในเรื่องของการเติมเต็มหรือการนำพาทีมเพื่อที่จะให้เติบโตมากกว่านี้ผมก็ได้วางแผนและวางกลยุทธ์ไปแล้วนะครับครับผมก็ผมก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะเรียนเชิญป้าต้อยค่ะป้าต้อยค่ะสักสามนาทีค่ะ
สวัสดีจ้า ก็ชื่อสุเพชรเดชนะคะ แกงขันนะคะ อยู่ใต้สายงานคุณ ทองคูณภูมิรักษ์นะคะ แล้วก็สายงานที่วัดสามงามอินนะคะ แล้วก็คุณพี่ใหญ่ <laughs> อันนี้ป้าต้อยว่ามา รู้ว่า จะไปเพราะว่ามีอยู่แล้วฝั่งซ้าย หนึ่งฝั่งขวาหนึ่งนะคะ เพราะว่า วันนี้ป้าต้อยกลับไปป้าต้อยก็จะไปคุยกับฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เพราะว่าป้าต้อยได้ประสบการณ์วันนี้เยอะมากจ้ะขอบคุณค่ะ
โอเคสุดยอดค่ะป้าต้อยเราเห็นไหมเนื้อเนื้อเน้นเน้น โอเคผู้นำท่านถัดไปค่ะ
ค่ะดิฉันชื่อสุนทรแผงมานะคะ ผู้แนะนำเปิดโอกาสให้เข้าสู่บริษัทจอยพรคือคุณสงวนวัชวงศ์ค่ะ อยู่ภายใต้สายงาน เอ็มวิวัฒน์สารวันอินค่ะ แล้วก็พี่ใหญ่อนันตโชติชัยวิชาค่ะ ของเก่าก็คือ วันนี้โฟกัสระบบหนึ่งสองห้าแปดวันนี้คือ หนึ่งบวกสองได้หนึ่งพันสำหรับตัวแป๋วคือมีพี่บรรลุอยู่แล้วหนึ่งข้าง วันนี้เราต้องไปหาเพิ่มอีกหนึ่งค่ะ ก็คืออันนี้ก็คือแป๋ว แนะนำไปแล้วค่ะ วันที่สิบเอ็ดนี้ไปด้วยแน่นอนค่ะ
โอเคสุดยอดค่ะยังเหลือเวลาอีกห้านาทีนะคะ พี่พี่วัดสรุปค่ะ
เดี๋ยวผมจะสรุปนะครับ ก็จริงๆแล้ว วันนี้สิ่งที่ เรามาทำเวิร์กช็อปกันเนี่ย หนึ่งเราไม่ได้มาคุยแผน นะครับเพราะวันนี้ ผมบอกทุกคนเสมอที่มาด้วยกันบอกว่าวันนี้เราไม่ได้มาคุยแผนว่าทุกคนสมัครแล้วเป็นโกนู่นนี่นั่นวันนี้สิ่งตรงนั้นนะผมเชื่อว่าหลายๆคนนี้รู้หมดแล้วการสมัครที่จะเป็นโกเพื่อรับสิทธิ์หรือมีสิทธิ์ในการรับสวัสดิการนั่นคือเป็นโกแต่วันนี้เราเข้าใจหรือไม่ว่า หนึ่งสองห้าแปดคืออะไรแล้วคำว่าระบบหนึ่งบวกสองได้ หนึ่งพัน เนี่ยมันเป็นรูปแบบแบบไหนทุกคนเข้าใจตัวเองว่าหนึ่งมีซ้ายมีขวาแล้วทำอย่างไรให้ซ้ายและขวาเนี่ยมีทายาทออกมาเป็นซ้ายและขวาเหมือนกันทุกคนทำเหมือนกันแล้วคุณมีวิธีอย่างไร หรือจะทำอย่างไรในการที่จะไปช่วยเหลือด้านซ้ายและด้านขวาแล้วคุณรู้อะไรกับข้อมูลของ downline ของคุณว่าเขามีใคร เพราะฉะนั้นในการที่จะรู้ว่าเขามีใครเนี่ย เราต้องไปคุยกับ downline ใช่หรือไม่ วันนี้คุณต้องไปคุยกับ downline ฝั่งซ้ายและขวาที่คุณมองเห็นว่าเขาเห็นโอกาสและคุยได้และเชื่อคุณ วันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาเนี่ย มีองค์กรอยู่แล้วมี downline อยู่แล้วอาจจะ ไม่ทันคิดแต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำนั่นคือคุณไป list รายชื่อว่าคนที่คุณจะไปคุยเนี่ย เขามีใจกับคุณไหมเขายังมีชีวิตอยู่ใน ระบบนี้หรือไม่หรือใน เจ ซี หรือไม่นั่นก็หมายถึงว่ายังมีการคุยมีการสื่อสารมีสายสัมพันธ์กันและกันเพราะฉะนั้นพอเรามีสารสายสัมพันธ์กันและกันเนี่ยมันจะง่ายในการที่เราจะไปคุยเพราะเราก็รู้แล้วว่าเราจะไปคุยไม่เหมือนเดิมใช่หรือไม่ เราจะไปคุยในสิ่งที่เรารับมาใหม่แล้วสามารถนำพาและทำให้เขาเนี่ย สามารถประสบความสำเร็จ ก่อนอื่นเพราะเราเชื่อแล้วใช่หรือไม่ถ้าเราเชื่อเราจึงกล้าที่จะไปบอกเราจึงกล้าที่จะไปแนะนำคนเดิมเขาเรียกว่าไปปลุกคนเดิมที่เรา คุยและยังเขาเรียกว่ายังสามารถเติมเต็มให้กับเขาได้ และที่สำคัญเนี่ยในการที่เราจะได้คนใหม่เนี่ย มันก็คือมาจากคนเก่าถ้าเรามีสายสัมพันธ์อยู่แล้ว วันนี้เราลงไปช่วยเขาโดยการที่บอกว่าวันนี้สิ่งที่เราจะมาให้เนี่ย มันคือสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วแต่มันจะแตกต่างจากเดิมตรงที่ว่ามันสามารถทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จโดยที่ เรียกว่าต้นทุนแทบจะไม่มีต้นทุนที่มีก็คือต่อไปก็คือแค่คุณทำความเข้าใจระบบและ หาโอกาส พัฒนาตัวเอง นั่นคือสิ่งที่ผมวางไว้และคุยเสมอนะครับก็ประมาณนี้ครับผม
แกก็ขอขอเสียงปรบมือให้ว่าที่ director วิวัฒน์ศาสตร์งานเองค่ะเชิญเชิญผู้นำสูงสุดเราขึ้นสรุปงานค่ะ
นั่นแหละบอกว่าไว้ท้ายไง ว่าจริงๆอ่ะก็ผมรู้อยู่แล้วว่า คนที่อยู่ท้ายหลังท้ายเนี่ยมักจะสโคปแล้วก็จะได้เปรียบ แล้วก็โดยประสบการณ์โดยการ โดยหลักแล้วอ่ะก็ได้ต้องรู้ตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่แม้เรื่องความเข้าใจเนี่ยพี่วัดแต่เขาจะเข้าใจอยู่แล้ว พอมาสโคปอย่างเงี้ยเป็นประโยชน์ไหม
เป็นประโยชน์
คือคำว่าโฟกัสโฟกัสอะไร วางแผนยังไงต่อยอดยังไง เพราะฉะนั้นเราโฟกัสเราก็คือหนึ่งเราขาดอะไร แก้ตรงไหนปรับอะไรนี่ก็โฟกัสเรานะ คนทุกคนรู้ไหมจุดด้อยตัวเองคืออะไร คิดว่าคนคนอื่นจะรู้เท่ากับตัวเราเองไหม
ไม่
ไม่เพราะฉะนั้นเราบอกแล้วว่าปมของเราอะบางครั้งเรารู้ดี คนอื่นไม่รู้ แต่ถ้าเกิดวันเนี้ย เราแก้ปมที่เราก็เหมือนทำไมต้องหาครูทำไมต้องเรียนพิเศษทำไมต้องไปหาอาจารย์ ผมไม่ได้เก่งทุกเรื่องแต่เก่งแค่เป็นบางเรื่องก็สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้ โดยเฉพาะอาชีพเราเนี่ย มีครูบาอาจารย์เยอะในอดีตหรือปัจจุบันเนี่ยที่ทำกันทั่วไปเลย ผลสำเร็จมีเยอะไหม